ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ หลังจากฝนตกค่ะ หลังจากฝนตกเด้อ รถกับข้าวรถอะไรก็กลับหมดแล้ว ทีนี้ยายก็มาเก็บเก็บตกเนาะ เก็บตก นี่ภูเหล็กไฟของเราค่ะ โอ้นั่นบ้านกุนบุก ลุงเตรียมไปจับอึ้งน้ำข่าวเด้อ คุณแล้ว อยู่ดักหั่นมันก็บ่ได้แล้วเนาะ เออ ครับอยู่น้ำบ่อนนอนบ่ บ้านผู้ใหญ่นิ่ม เฮ้ยแต่ช่วง ทางเข้าวัดภูพระเอก ไปแล้วบอกบักลืม หืมโอ้ วง วง ไปจับอึ่งบ่เขาคือได้หลายโลแท้เอาเข้าไปดูบ้านเพื่อนก่อนโอ้ยบ้านทำไมมันน้ำเต็มบ้านแท้วะเออ ฝนตกมาซอยนี้น้ำเต็มเลยเนาะ อึ่งมันอยู่ซอยนี้บ่ อึ่งอ่างกระปังแม่ตุ๊ด <laughs> ป้าปานทำอะไรเหรอ
ออกตา
อ๋อป้าสิเลยอีแล้ว
เอามานำตาเตรียม
เอาตาเตรียมคือได้แต่ปลาเถอะวะ
ยี่สิบบาท
เออ มันเบิดแล้วนะมา
เบิดแล้วได้น้อยนึงก็จะให้มัน มันได้หลายมันง่ายหลาย
เออ อยู่กับใครวะ ลูกชายมาบ่ ไม่ แม่ซักไหม ฮะ ไหนวะ บนบ้านบ่ มันนอนบ่ มันเฮ็ดอีหยัง ฮะ มันทำอะไรวะเพื่อน
จ้อยหาผักจะไปซ้อมเจ็บ
มันมาเดินเลย มามาหึงแล้วบ่
มาเมื่อเช้านี่เด็ก
บ่
อืม
เฮ้ยน้ำนี่ลงนี่สะอาดเหรอวะ
ไหน กูไปเอาเอาฝุ่นไปจ้างบักหนุ่มเอาฝุ่นไปเท กับบักโต้งใส่สวนยาง
มื้อนี้
เออมาเมื่อบ่ายนี่ป้าห้อง
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ยังแต่มันเดี๋ยว
โอ้นั่นเขามุงแล้วแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ฝนบ่สาดด้วย <laughs>
น่ะมันอยู่เดินน่ะน่ะเออมันลงมัน
เอิ้นเฮ็ดสังขยามันดอก
มันไปกินน้ำมัน ก็หาตื่นนอนหัน
ฮะ ไปรบกวนมันพักผ่อน ลูกชายมา ลูกชายแม่วงมาค่ะ เอฟ ซี นี่ รถลูกชายเพิ่นก็ อย่างหกเก้าศูนย์หก ฮะ
ไม่ไปเลย
อ้าวก็มาถ่ายคลิปนี่แหละ
ไม่ใช่ไปอะไรไปหาที่ตากระดูกเลย
มาชื่อตากระดูแล้วก็ ย่าทุ่มก็ขี่ไหม ย่าทุ่ม
ทำอะไร
ขี่ก็ได้ไปอาบน้ำให้แกไม่มีไผเบิ่ง
เอา
เจวันก็บ่มา
เอา
ก็เหม็นเบิดกูจะได้เมื่ออันชักตัวเองอยู่เนี่ย
เอา
มันถือชิ้นของกูไหม
โอ้ยตายละ เจ๊ทุ่มนี่ไปไหน
โอ้ย เจทุ่มก็ฝนตกจะลงมาหัวเซน เราเอิ้นค่อยค่อยก็ไปแล้วเนาะ เราเอิ้นไปเอาบุญไหม ค่อยก็ได้บุญไหม
จะไปตำแจ่ว
ไปตำนะแม่กูจะตักเอานิดนึงแจวมึงตำแชบ
เอา
ห้อยเอาหะแล้ว
มาขึ้นมาเล่นดิ
ไพ่ชะนั่งกกปกอยู่หัน
เอากับพ่ออันดานั่นแหละ
โอ้ยตายแล้ว
มาขึ้นมาเล่นหน่อย
เมื่อยเธอบ่เฮ้ย ซัก เมื่อยแท้
ดีครับ
สวัสดีจ้า
ขึ้นมาเล่นสุด
โหฝนตกภูพระเอกเขาไปจับอึ่งได้มื้อนี้ได้
ไปแล้วบอก
ไปแล้วสั่งอีตาพ่อบุ๋มแล้ว <laughs> คอยบอกว่าเอาแม่ไข่เด้อ ลูกชายเพิ่นมา กลับวันไหนมื้ออื่นบ่ โอเคค่ะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ อ่า ลูกชาย ลูกชายหล่า โอ้มันจนจ่อยเนาะ จากอ้วนจนจ่อยวะเฮ้ย
ไม่ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ มันอ้วนไหมตะกี้ไหม วงลูกไก่อันนั้นล่ะ
เด้น่ะขังเว้นอยู่ได้ยังไม่ได้ปล่อยได้
อย่าไปปล่อยมันได้
เออย่านมันย่านมันหาย
อืม ตัวแม่มันน่ะ
เกี่ยวข้าวเอาน้ำให้กิน
แม่มันจับได้วงเอ้ย อืม
ไม่ให้มันสั่นกว่านั่นก่อน
ให้มันคุ้นก่อนบ่ จับอึงอยู่นะให้น่ะนะ แม่ซักส้มเจียวเด้อ ใช่จะตำเจียว ส้มเจียว สาวงามบ้านกกอกอีกคนหนึ่ง นี่ งามกว่ายายเด้ นะอ่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี เอฟซี ยายแน่
จ้าสวัสดีจ้า
นี่
ตำแจ่ว
เลยชมวัง ผู้สาวเด้อนี่ชมวัง อย่าติงคิง
จะชมแจ่วก่อน
โอ้โหโอ้โห นี่ผงนัวเหรอ
ใช่
อื้อชมพอมันแซ่บ
มันยังไม่พอเดี๋ยวจะเอาใส่ก่อนรีบไปไหนน่ะ
ฮะ บอก โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ